ชานเกมเมอร์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยอะไร อุ้ย ว้าว เปิดต้อนรับเลยนะ สวัสดีครับ โอ้โห ใครครับนั่น
What?
อันแน่ <laughs> รอเลยนะ รอเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ไปเจอ map น่าสนใจมาหนึ่ง map ฮะ เรารับบทเป็นโจรนะเข้าไปขโมยของในบ้านร้างแห่งหนึ่งนะฮะ
What?
เป็นยังไงมาชมกันเลย
Go!
รอบนี้รับบทเป็นโจรนะฮะ น่าสนใจฮะ จะเจอดีอะไรบ้างฮะ ไปชมกันฮะ <laughs> คุณเป็นขโมย คุณต้องบุกรุกไปในอาคารตรงหน้าของคุณ ขอให้โชคดีแล้วกัน ยังไง โอเค มาแล้วฮะ เปิดไฟฉาย กด F โอเค เข้าไปในบ้าน นี่อะไรอ่ะ ทุ่งข้าวโพดเหรอ โอ้มันเป็นป่าหญ้า มืดมาก เปลี่ยนใจไม่ขโมยแล้วได้ปะ <laughs> เปลี่ยนใจ <laughs> รอบนี้มารับบทเป็นขโมยฮะ น่าสนใจฮะ ใช่ นั่นคือสถานที่อะไร อ๋อ น่าเหรอ อ๋อ บ้าน โอเค อุ๊ยมีบ้านตรงนี้ด้วยอ่ะ โอเค ถึงบ้านแล้วฮะ โอ้ มีหุ่นไล่กาด้วยฮะ โอเคฮะ บ้านร้างอ่ะ ได้ข่าวว่าบ้านร้างหลังนี้มีผีดุฮะ มันถูกล็อกฮะ พยายามหาทางอื่น โอเค ไปทางไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ มืดตึ๊บ ทางไหนเอ่ย อย่ามีอะไรโผล่มานะครับ อย่ามีอะไรโผล่มานะครับ อันไหนเอ่ย โอ้บรรยากาศใช้ได้อยู่นะแบบเนี้ย โอเคฮะ มีถังขยะอยู่ด้านหลังฮะ
Yes!
โอเค มีรองเท้า โอเค เฮ้ย อะไร อ๋อ มีกระท่อมข้างหลังฮะ โอ้ อันนี้อะไร อ้าว เจอชะแลงฮะ เจอชะแลง
Yes!
โอเค ต้องไปงัดแน่เลยฮะ เขาบอกว่าให้ อ๋อ ไปหาหน้าต่างฮะ ต้องไปงัดหน้าต่างนี่เหรอ
What?
ก็ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน กาหุ่นไลกาอันนี้ โอ้โห โอ้ยเจ้า เล่นเราแล้ว โอ้โหถึงกับจำสแกร์เลย เอางี้เลยเหรอ โอเค เอาใจเราได้แฉลงมาแล้วฮะ ได้ไหมอ้าว ถ่ายไม่ได้ ทำไงอ่ะ ต้องอ้อมบ้านไปเหรอ
What?
โอเค โอเค อ๋อ นี่ไง นี่ไง
Yes!
โอเค เอาแฉลงมางัดตรงนี้ฮะมันมีแง้มๆอยู่ฮะโอเคเข้าไปแล้วฮะ inside ฮะด้านในฮะ ว้าวโอ้โหมืดตึ๊บมืดตึ๊บเปิดไฟกันนะโอเคมีไฟฉายฮะ วัตถุประสงค์ หาสิ่งที่มีค่าใช่เราเป็นโจรต้องหาสิ่งที่มีค่าสถานที่น่ากลัวอย่างเงี้ยมีใครอาศัยอยู่เหรอ
What?
ก็ใช่ไงใครจะมาอาศัยอยู่อ่ะ โอเคมืดตรึบมืดตรึบฮะ เดี๋ยวนะไปทางไหนก่อนเดินไปตามทางแล้วกันฮะ โอเค มันมีไอ้นี่ด้วยไอ้หุ่นเนี้ยไม่ชอบเลยไอ้หุ่นเนี้ย มันชอบทำให้หวาดเสียวอะ มันเป็นหุ่นรองเสื้อฮะ เนี่ยฮะ ต้องมีอะไรกับหุ่นแน่ๆเลยคิดว่าต้องมีแน่ <laughs> เฮ้ยอะไรอันนั้นอะไรอะ อะไรว้าวสมบัติแจ๋วเลยโต้งๆเลยโอ้โหอะไร สมบัติ โอเคเฮ้ยโอ้ อุ้ยแปลกมาก
What?
เฮ้ยอะไรอ่ะมันชี้อะไรอ่ะ เอ้าทำไมหุ่นมันชี้แล้วอ่ะเมื่อกี้หุ่นมันไม่ได้อยู่ท่านี้นี่ เขาบอก return to window อ่ะอ๋อให้กลับไปที่หน้าต่างอ๋อโอเคมาถูกทางฮะ โอเคฮะ ให้กลับไปตรงหน้าต่างฮะโอเค อุ้ยเสียง อะไรอุ้ยโอ้ยอ๋อหุ่นมันล้มโถ่ เสียง อะไรอ่ะ หน่อยอ่ะ กลับไปที่หน้าต่างฮะถ้าจะอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ work แล้วตั้งแต่ jump scare เมื่อกี้แล้ว หาทางกลับกันละ เอ้ากลับนี้ก็จบเลยง่ายๆเลยเด็เฮ้ยมันจะจบง่ายไปนะฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเราเข้ามาทางนี้ไม่ใช่เหรอเอ้า หน้าต่างหาย
What?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยไม่ตลกนะเนี่ย หน้าต่างหายเฉยเอ้า ต้องหาทางอื่นแล้วอ่ะ ต้องหาทางออกอื่นแล้วอ่ะ เอาแล้วไง <laughs> เมื่อกี้เข้ามาทางหน้าต่าง หน้าต่างหายเฉย โอ้ยังไงอะทีเนี้ย แล้วไปทางไหนได้อุ้ยอุ้ยอย่าขยับอย่าขยับคืออะไร คืออะไรเขาบอกห้ามอย่าขยับ
What?
อุ้ยเสียง อุ้ยไกลอุ้ย อะไร ผีเหรอ ผี อุ้ยถ้าเราขยับเราตายแน่เลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What?
อุ้ยอะไรอุ้ยว้าวเปิดต้อนรับเลยนะ สวัสดีครับโอ้โหใครครับนั่น
What?
นั่นแน่ <laughs> รอเลยนะรอเลยนะ เดี๋ยว โอ้ เฮ้ยเข้ามาในบ้านแล้วเฮ้ยโทนสีเปลี่ยนด้วยอ๋อโอเค ปึ๊บเอาแน่ไหนบอกว่าเป็นบ้านร้างไง ไม่เชื่อแล้วเนี่ยมันมีคนอยู่อะเนี่ยหลอกเราอะเนี่ย
What?
นี่บ้านร้างอะไรอะนั่นมันเสียงอะไรอะ เสียงอะไร จะรู้ไหม อุ้ย ล็อกอ่ะ ไปทางไหนอ่ะอ๋อนี่ไงบันได ลองดูดิ แต่เห็นคนนะเมื่อกี้ ไหนบอกเป็นบ้านร้างไง ห้องทางนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยจะปะโอ้ย เอาอีกแล้ว jump scare อีกแล้ว <laughs> ปะโถ เห็นเลยฮะ เดี๋ยวนะไปไงต่อภารกิจเขาบอกให้อะไรอ่ะตามเสียงไปหรอ
What?
อ๋อเนี่ยได้ยินเสียงละได้ยินเสียง เสียงจากประตูเนี้ยเสียงมันมาจากประตูเนี้ยหากุญแจ5 ดอกฮะ เฮ้ยอ่ะเมื่อกี้มันล็อกอยู่ไม่ใช่หรอเปิดประตูเฉย คือไงอ่ะ เมื่อกี้เอ๊ะเมื่อกี้ประตูบานไหนมันเปิดอ่ะ นี่หรอทางออกอ่ะนี่ทางเราเข้ามา เดี๋ยวนะอ๋อใช่ใช่ใช่ โอเคเขาบอกว่าให้หากุญแจฮะ กุญแจอยู่ไหนอ่ะ โอ้เราจะรู้ได้ไงกุญแจอยู่ไหนฮะเนี่ย เอ้ยนี่ไงอัพแน่บทจะง่ายก็ง่ายฮะกุญแจปลดล็อกเฉย
Yes!
โอเค อ๋อถ้าเราได้กุญแจก็คือประตูต่อไปจะปลดล็อกฮะ ง่ายๆฮะไม่ยากแต่เอ้ยเสี
What?
ยงป้องแปงป้องแปง อ๋อเสียงไอ้นี่นาฬิกา เดี๋ยวนะ จะมีอะไรโผล่มาอีกไหมอะมีไหมไม่มีนะอย่าพึ่งนะ อันนี้ยังล็อกอยู่ฮะยังล็อกเอ้ยเอ้ยอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับอย่าเคลื่อนที่อย่าเคลื่อนที่อย่าเคลื่อนที่เฮ้ยอะไรเสียงมาอีกแล้ว
What?
อุ้ย คืออะไร ไม่งงอ่ะมันเป็นปีศาจเหรอ อุ้ยเจ้าอุ้ยเจ้าอะไรอะไร <laughs> ขนลุกเลย <laughs> อีกแล้ว <laughs> กุญแจอีกดอกอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะแสงอะไรตรงนี้เดี๋ยวนะ นี่อ๋อนี่ไงนี่ไงอ้าวอ๋อโอเคประตูนี้ก็จะเปิดไม่ยากฮะไม่ยากฮะ
Yes!
เฮ้ยเสียง อะไรนักหนาเนี่ย
What?
เฮ้ย อะไรกันครับเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะ แล้วประตูไหนมันปลดล็อกเมื่อกี้ปลดล็อกปลดล็อก ปลดล็อกไม่ใช่ปลดล็อก <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ โอ้คุณพ่อดื่มหนักมากฮะ ประมาณว่าคุณพ่อดื่มหนักแล้วลูกก็ต้องหนีไปซ่อนนะเกี่ยวกับพ่อมดหมอผีด้วยฮะโอเคฮะ
What?
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วกุญแจอีกอันหนึ่งไหนอะ เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไง เอ้ยแต่อ้าว
What?
ประตูปิดเอ้าประตูเรานี่ที่เราเข้ามา โอ้ยโอ้ยอย่าขยับรู้เลยอย่าขยับ <laughs> อย่าขยับอย่าขยับ โอเคไปแล้วไปแล้ว มันมีผีอะไรอะลองขยับดูไหมอะ
What?
ไม่อยากตายอะเดี๋ยวเริ่มใหม่อะเอ้าจะล็อก โอ้ เฮ้ยได้ยินเสียงมาจากทางนี้ โอเคเปิดได้ฮะ ห้องน้ำจะมีอะไรโผล่ไหมไม่มีใช่ไหมเลือดเลือดอ๋อกุญแจเฮ้ยกุญแจดอกที่4อยู่นี่ อ้าวหมูด้วยฮะประตูยังเปิดไม่ครบเลยฮะได้กุญแจครบแล้ว เกือบครบแล้วฮะไม่ใช่ครบแล้วฮะเฮ้ยอันนี้อะไรรูป โอ้นี่เจ้าของบ้านเหรอสวยหล่อฮะ <laughs> สวยหล่อ โอเคฮะแล้วจะออกทางไหนแล้วทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะประตูนี้ยังไม่ได้เปิดได้โอเค นี่อุ้ย ห้องเด็ก อุ้ยมีลูกสาวด้วยฮะ โอ้มีเสียงเด็กหัวเราะ คือไงอ่ะเด็กตายหมดเลยเหรอ คือคนในครอบครัวตายหมดเลยเหรอ
What?
นี่แหละอุ้ยนี่ไงได้อ้าวครบแล้ว
Yes!
เข้าประตูฮะโอ้ยอะไรอะไรโอ้โหก็ว่าอะไรมันลอยอยู่เนี่ย <laughs> กระโปรงเด็กน้อยโอ้โห มันชูแวบชูแวบมาตลอดเรื่องเลย เดี๋ยวนะไปไงต่ออ๋อได้กุญแจครบแล้วก็ไปตรงที่กุญแจล็อกเลยฮะ
Yes!
เนี่ยเลยฮะครบอ๋อ5 ดอกโอเคกุญแจ5 ดอกเรียบร้อยโอ้ยหมูอ่ะแบบเนี้ยเราจะกวาดสมบัติไปให้หมดเลยฮะถูสบาย <laughs> เฮ้ยเสียงอะไร ฮะ หุ่นเหรอใครเฮ้ยเร็ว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 มันมาแล้วรีบไขเร็วเร็วเฮ้ย
What?
ยังไม่ขยับยังไม่ขยับเร็วเร็วรีบงัดออกดิเออออกแล้วออกแล้วเฮ้ยมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆ <laughs> เข้าใกล้มาเรื่อยๆเฮ้ยเร็วเร็วเร็วรีบออกถึงไหนแล้วอ่ะเฮ้ยนี่เฮ้ยมันมาแล้วเร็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 วเฮ้ยออกแล้วออกแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไขประตูดิ
What?
เอาประตูล็อกอีก <laughs> ประตูล็อกเอาหายไปไหนอะ
What?
เอาเฮ้ยเสียงอะไรเออจะโอ้โห jump scare ตอนจบ <laughs> เอ้าคือยังไงเราตายเหรอ
What?
เอาไม่น่าเข้ามาขโมยเลยฮะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเข้าไปขโมยบ้านร้างอะอาจจะโดนผีสิงได้ฮะ อาจจะโดนผีสิงหลอกได้ฮะ <laughs> ขอบคุณที่เล่นเราฮะโอ้โอเคอยู่อะเนี่ยระดับความน่ากลัวระดับกลางๆอยู่นะฮะใช้ได้อยู่บรรยากาศดีอยู่อะโอเคฮะโอ้โห แบบนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ฮะแต่ว่าก็บิวบรรยากาศได้โอเคฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้ผมต้องไปแล้วนะฮะถ้ามีแบบดีๆจะเอามาแชร์อีกนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายเย่เย่เย่
ชานเกมเมอร์